สบายดีพี่น้อง หลังจากหว่านแหเอาปลามาแล้ว ก็สิพากันมาลาบบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
พ่อน้องมิน
คั่วปลา
คั่วปลา ผักปลา ใกล้สิแล้วเลย นี่ ผักจนมุ่นพี่น้อง แล้วก็มาตำ ลาบแหลว
ลาบปลาแท้ๆ ก็ว่าลาบแหลว จักแหลวมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย ได้ปลาแท้ๆ
คั่วก็สิเปื้อนแน่พี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่น้ำมันเปื้อนๆ เนาะ จักสิมีเมนูหยังแหน่พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งนำกัน ชุลมุนเฮ็ดกินอยู่ โอ้ย จนบ่ได้ออกแต่ครัว เฮาหาก็มาแต่บ้านน้องเต้ มาก็เข้าครัวเลย เดี๋ยวพี่น้องตำมันละเอียดก่อน แล้วก็สิใส่น้ำ น้ำต้มเฮา น้ำต้มปลาแดกต้มเรียบร้อยแล้ว นี่ เปิดพัดลมใส่
เอ๊ะ เขาเปิดแล้ว
โอ้ย สบายดี
สบายดีป้าลุง
ผมบอกชอบ
น้องมินนี่
ไปกำลังเฮ็ดหยัง
โอ้โห คั่วปลา
ลาบปลาค่ะ
ลาบปลา อะไรมาดู
สบายดีป้าลุง น้อยเป็นตากล้อง
มาครับ
น้องมินตำแล้วพี่น้องตอนนี้ เอาน้ำใส่บ่ เฮาเป็นผู้พากย์ให้พี่น้อง แม่น้องมินเป็นผู้ลาบ โอ้ย เพื่อสิได้ที่พี่น้องเอ้ย แฮงคนแฮงขึ้น <laughs> เห็นบ่นิทาน
คนได้สิขึ้น ขึ้นบ่แล้วจะขึ้น
แฮงคนแฮงขึ้น แฮงคนแฮงขึ้น ว้าย พ่อเฒ่าโยนครกลงหนองน้ำพุ้น ไปคนอยู่หนองพุ้นแล้วอะ นิทานก้อมนี่พี่น้อง เบิ่งก็น้อยๆ หัวจะเจ็บใส่ นิทานก้อมมันเด้ เพิ่นคนลาบปลาเนี่ย พ่อเฒ่าเพิ่นโยนลงหนองทึ่มเลย น้องมอสขึ้นมาเลยพี่น้อง ทีมงานขึ้นมาเลยบ่เดี๋ยวนี้ หนูนะเด้นี่ เอ้า นู่นนี่ เขาเจ้าได้หนูมาฝากพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญกับบ่าวหมูได้มาฝาก ยังสาว ไปยังเที่ยงครึ่ง
ไปดิพี่น้อง
ฮะ
มอสซี่กับเรื่องแรกก็ถ่ายตรงนั้นตรงนี้ไป ก็มันอยากลุกมือ
<laughs> อันนี้สิเป็นน้ำต้มหัวปลาพี่น้อง แต่ว่าต้องให้เย็นซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เอามาขลุ่นใส่กันกับลาบเหนียวปลาเฮาก็ได้ ต้องให้เย็นซะก่อน โอ้โห พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นหม้อต้มบักโมน้อยพี่น้อง กินกับลาบปลาเฮา สุดยอด ต้มบักโมน้อย นึ่งก็ได้พี่น้อง จะบ่จางเนาะ แต่อันนี้เฮาฟ้าวแฮงพี่น้องเอ้ย บ่ได้โอกาสนึ่งซ้ำ ต้มเอาซะเลย ขลุ่นแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้
กล้ามขึ้นแน่นอนเลย
กล้ามขึ้นแน่แม่น้องมิน ขลุ่นมันเหนียวแล้วก็เอาน้ำเติมลงพี่น้อง เพื่อสิได้กิน โอ้ เมนูลาบนี่ยากเด้
ก้อยปลาจะแล้วบัดนี้เนาะ ก้อยปลาจ้ะ
<laughs> ยังเฮ็ดบ่เป็นตอนนั้น <laughs> ยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะ บ่ได้คั่น บ่ได้ปั้นน้ำส้มออกเด้ มันก็เลยยังแหลว
ขลุ่นใส่กันเลย
ขลุ่นใส่กันเลย โอ้ย มันเอเล่อยู่ติเนาะ <laughs> แม่น้องมินบ่อยากกล้ากินพี่น้องเอ้ย เอา ทีมงานเอามาเลยพี่น้อง เอามาเลยบ่าวหมู
สวัสดีพี่น้อง
ลกแล้วเหรอหนูนะ
ยังบ่ลกบ่ได้ ต้องเผาเอา
เออ บ่าวหมูก็ได้หนูมาฝากพี่น้อง บ่ได้ไปหาหนูสบแดงนะวะ บ่าวหมู
บ่
<laughs>
มากินนะ
สาวจอยสิตำบ่เฮ้ย ไผสิตำบักหุ่ง
สาวคอนจ้า สวัสดีพี่น้อง
บ่าวหมีสิตำเพิ่นว่า
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ้านน้อยพ่อใหญ่บ่
ที่บอกคนอยู่นะ
ฮะ บ่พ่อใหญ่กับลุงพุ่ม
ใส่ข้าวคั่วบ่แม่น้องมิน
ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วลงพี่น้องเพิ่นว่า
ใส่เป็นอะไร
วันนี้เอามาถิ่มให้เอื้อยแล้วก็ไปเลย
ข้าวคั่วคือกล้ามแท้
มามื้อนี้ได้หยังก็ให้กิน
มีหยังก็หายบ่
เออ ว่าแต่อันนั้นให้กินแน่คือถิ่มให้โลด
เช้าก่อนเมื่อเลย
แต่เช้ากูนะ
ไปไหนเยอะนะ
มาได้ยินเสียงรถเลยแค่ข่อยบ่ได้เมื่อนอนบันปังได้ข่อยนอนอยู่พี่
อืม
สบายดีพี่น้องเห็นในมือสาวแคทเป็นตาแซ่
<laughs>
อะไรนะวะ
ร้อยข่อยกิน
ตากิน
อ้าวยำได้ตาขอบไปเลย
<laughs>
ไปได้ตา
ข่อยกินเบิดอะไร
ตากินจะจ้อยตามมัน
แล้วขนาดพี่น้องจะประหลัดกี่ที
โอ้ <laughs> จิรักขึ้นกินอยู่ม่วงบ่
แม่
โอ้
แล้วเขาเอามาให้
โอ้ใส่ไปง้อพูนๆเลย
กินเบิดเด้อ
โอเค
บ่แต่เดี๋ยวมีแต่ไปงัว ลาบปลา
ความนี่แซ่บ
ค่ะน้องแคทถึงมากับมาขอแนวแซ่บพี่น้องสบายดี
ไม่เป็นบ้างเลย
แซ่บเว้ยมึงมานั่นนะ
นะแค่จ้า
เจ้าท่านแปลว่าเราบ่มา
ปาดปาดขวนปาดหัวปาดก้นมันจ้ะ
ขัวไปเป็นโต
ขาวเลย
แล้วก็บอกขัวเลย
เขียนมีน้ำจิ้ม
แตงโมเฮาสุกหรือบ่จ๊ะ
เซฟนี้คือเก่า
มันเป็นโก้
เรื่องเห็ดอยู่เห็ดกิน
แม่ครัวคือเก่าพี่น้อง
เป็นแม่ครัวคือเก่า
เอามา
แม่เฮ้ยล็อกทันเนี่ย
แต่นี่ไปดูหลอกคนนี้
ได้
มึงไปตู้เย็นบ่มันมีจะพุกย่ำหน่อยเถอะ
ไปนอน
เพราะได้ไพ่ครึ่งย่างสวัสดีครับ
อร่อยเนี่ยนี่
ซีมลูกจ้า
แล้วบ่าวซีมให้เลยนะ
ชิมหรอแล้ว
เอาให้
หืม
หาข้าวหวาน
จอยให้จอย
เฮ้ยจอยซีมให้เองนะเฮ้ย
อืม
เอาเกลือลงมันสิแกงนี้ได้นะ
เออห้าว่ามันจางเนาะอัน
อ่ะใส่อีก
นั่นนี่นะ
อืมเอาเบิ่งเจ้า
เกลือลงขวด
พอบัดไปขัว
อ๋อมันจะคอเข้มเนี่ยจักหน่อยก็ชิมล่ะ
เค็มเบาอะ
อืม
เดี๋ยวทุกคนก็ว่ามันแล้วจ้างอีกเฮ้ยเอาเกลือลงอีกคือหน่อย
บ่มีเพิ่นสิตำเลยพี่น้องบัดนี้
จองนี่จอยเห็นจองอยู่
มาเคอๆเพิ่นขึ้นหน่วยใหญ่คักแท้เนาะ
เฮ้ยห้ามเกลือนะ
โอ้เบิดที่เธอพี่น้อง
เอาไปก็ได้
สะจอยปาดมักแตงกินครับขัวลาบบ่สะจอย
แม่
ผักของเฮาก็มีผักอันนั้นก็มีพี่น้องผักกาดก็มี
ซอยครับพี่น้อย
ซอยกันเนาะซอยกันคนละไม้ละมือ
น้ำตาลอันนั้นแซ่บดี
แซ่บเลยขึ้นมาได้
ตาลปี๊บบ่เฮ้ยตาลเนี่ย
แซ่บ
แม่ไปเลย
อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวบ่
เออบ่แม่นราคาก็แพงกว่าเป็นน้ำตาลปกติบ่เนี่ย
ถ้าน้ำตาลปี๊บมันเหนียวๆมันบอกมันจะเป็นก้อนน้อยมี
ใส่พริกลงเพิ่นว่าโอ้ยพุ่นจั่วจั่วจั่วพี่น้องจั่วจั่ว
ว่าแล้วก็เกี่ยวข้าวแดดๆเนี่ยนี่คันอันคืออยู่ทางไทยน่ะเนาะเขาจะเอาน้ำแข็งน้ำแดงให้ลูกบอยเห็นได้เฮ้ยใส่กระติกลงน้ำลงไปให้ กินแค่น้ำ
บ่เอาหลายปานใดบ่มีเพิ่นว่าพอดีกินแซ่บพอดีคิดฮอด ถ้าตำหลายยันกินบ่หมดน้อย
แนวกินหลายอย่าง
แนวกินหลายอย่าง
ประมาณท่วงอยู่หั่นเด้คือตำหน่อยแท้ยันบ่อิ่ม
สบายดีพี่น้อง
แต่มาได้กินพอลูกพอเต้า
แนวกินหลายอย่างเพิ่นว่า
แม่มันกินเผื่อลูกเผื่อเต้าบ่เฮ้ย
มีทั้งลาบปลามีทั้ง ลาบ3,000หลืบ แล้วก็ตำ
ลาบ3,000ไม้ก็มาจังได๋
โอ้ยพุ่นปลาแดกลงพี่น้องบัดนี้
เด็กด้า
แนวกินเฮาหลายแนว
ห้องมาแล้วสิฮะ โอ้คิดกับพี่น้อยเรื่องอะไร
ผัดซีมือ
โอ้ยตัวแล้วแต่เรื่อง
ขัวจังไสบ่จักแคทหอมนะ ลาบปลาเฮานะ
แม่มินี่ว่าขัวจังใส่
แนวนั้นบ่
มันขึ้นตัวแล้วอ่ะ
มันจังได้หอมสด
โอ
เพราะว่าเฮา
้
น้องบาสมาใส่
ปรุงบ่ได้
ฮะ
เฮาปรุงบ่ได้
บ่มา
อ้าว เดี๋ยวเบิ่งไปปรุงหม้อให้น้องแคทกับพี่น้องเอ้ย
โยกแล้วมันบ่ติงเลย
หม้อ
มาเอาบ่
ทางนี้สิเป็น ก้อยลาบ3,000หลืบ <laughs> ฝีมือเบามีพี่น้องลาบ3,000หลืบ เนี่ย
แกงเห็ดปลวก
แซ่บโลดฮะแกงเห็ดอีกอ้าวพี่น้องเอ้ย คือมาหลายแนวแท้
แกงเห็ดยาง ให้บ่ได้กินเสียใจแกงเห็ดยาง
โค้งสุดท้ายเนาะ
หากินยาก
แกงเห็ดปวกพี่น้องทั้งนี้
บ่แม่นเห็ดปวกแช่แข็งนี่เห็ดปวกของจริง
แม่เห็ดปวกสดอะไรคือหอมไปว่าแม่เห็ดปวกเดือน6แค่นี้
แถมดอกใหญ่
ติโต พี่น้อง
เห็ดปวกปีนะเฮ้ย
แกง อันนั้นทั้งน้ำปิ้งไก่อีกว่านะพี่น้องเอ้ย มีปิ้งไก่น้ำอีกเพิ่นว่าโอ้ยหลายแนวหลายแนวพี่น้องเอ้ย
หลายหลายพี่น้อง
ทางนี้เซฟเพิ่นเอาลงแล้วทางนี้ เอาเส้นลงแล้วเพิ่นว่าโอ้บ่น้อยเด้อปะว่าเจ้าอย่าว่ามันน้อยเด้อหั่นผู้สามยุบผู้ เพิ่นว่ามันน้อย
โอ้ความอิ่มอุ่มพี่น้องเอ้ย
เนาะ บักหลายๆหนึ่งโคกหนึ่งพอดีบ่มีว่ะ พอดีโคกหนึ่ง
หาเสียงเซฟเขาเจ้า
เพิ่นสิว่ามันแบนนะกระซ้ำนะมันแท้มันกระทุงลงบักเลิกๆเด้ มันตะลุก ขัวสองสูตรบ่สักแคท
ขัวเบิดบ่บ่มีใครกินดิบแล้ววะ
ขัวซองรอบ
บ่ค่อยมีไผกินดิบดอก
มันหลาย
มันสิเป็นตอนให้เฮาโยน
จังแหละ
เฮาว่ามันคือสิบ่เป็นก้อนให้เฮาเฮาเบิ่งสภาพนี่น้ำมันลายดิ
เฮาใส่น้ำลายเนาะ
น้ำในนี่นี่ลาย
ถ้าเขาเจ้าใส่น้ำบ่หลายมันสิเป็นเปียง วาดพี่น้องกันเนี่ยสีสันน่าแซ่บ
เพราะว่า อาจารย์เนี่ยแน่นอันนี้นะในกระถุงในใต้
แบ่งแตงบ่ให้สิใส่อันนี้นะ
จานน้อยอยู่จานแดงจานน้อยมีอยู่
มันคือเป็นนั่นนี่วะล่ะหัวละปลาเฮานะ
ยังเฮ้ยล่ะ
หัวละปลาเหรอ
<laughs> ได้จริงน้ำบ่
น่ะน่ะ
มันกลายเป็นป่นปลาแล้ว
แค่เฮาใส่น้ำน้อยเดียว
มันผิดที่คนคั่วและคนลาบ
ยักษ์เชื่อพิษตัวใดพี่น้องเอ้ย
ที่สุดว่ามันตายที่น้ำมันนี่ไงมันแยกน้ำแยกตอนน้ำบ่เป็น
มันเป็นเนื้อเดียวกันบ่
น่ะ
เป็นอะไร
อายา
ปรุงขัวไหม้สักแคทบ่ต้องใส่น้ำบัดนี้ลองมึงดู
ก็คือเก้ามันเที่ยว
เออบ่ต้องใส่มันมีน้ำอยู่แล้ว
มันมีน้ำอยู่
เขาใส่น้ำลาย
บ่ใส่ก็บ่
ยาวเขาล้นใส่น้ำลายเลย
ให้มันนั่นขัวก้นกระทะน้อยเดียวหนึ่งนะใส่น้ำ
ไม่ได้กับขัวละป้านะมันต้องเป็นตอนอยู่แล้วมันเกี่ยวมันเป็นยังไง
เราว่าขลุ่นไปซำหนึ่งแบบตุ้ยๆในมือแล้วหม้อใส่ตุ้ยๆในมือแล้วหม้อใส่หม้อบ่เอาจนแบบมันแข็งอะไรบูจังใส่
ลาบปลาตายดิกน้ำพี่น้องเอ้ย
กระลาบบางตอนจับขึ้นมาเดี๋ยวฟ้าว
ฟ้าว
โอ้
เลยใส่โจ้ทีเดียว มันบ่ทันได้ก็ใส่
ก็เลยเป็นลาบปลาตายดิกน้ำ
เรียบร้อยแล้วจ้าส้มตำแซ่บๆเสียดายแต่บ่มีอัน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
กระปุ้น
ข้าวปุ้นอยู่พี่น้องจ๋าแซ่บแน่นอนจี๊ดจ๊าดเล็กๆน้อย
เป็นตะขัวอยู่บ่สแคทรอบสองนี่ตักลงไปยัง
พี่น้องเอ้ยยันได้เปลี่ยนมือ
บ่ต้องขัวไปยัง ไปซดรถ
กับขั้นที่เก่ามันกับที่เก่ามันอะไรเขา
เราบ่าวบ่หัวเขายันเขาเจ้าบ่กิน
แน่นั่นบ่เอาลองเบิ่งค่ะบ่ใส่น้ำลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ๆบ่ใส่กับบริษัทละบ่แน่นะขนาดตักออกมามันยังเป็นแนวนี้แล้วมันบ่ค่อย
น้ำมันมีอยู่แล้วแล้วล่ะ
จานแบ่ง
เอ อสิเฮ็ดไทยนี่บ่ใส่น้ำนี่
<laughs>
ถ้าเบิ่งบ่
ลาบปลาตายดิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย
เอ้า
ใส่ผักหอมคือบ่เห็นใส่ลาบปลา
แต่ตอนอยู่น้องมันบ่ตายมันก็เลยมาตายอยู่โคก
ตายอยู่โคก
เออตายอยู่โคก
หากระจายเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นคือเก่า
ฮะคอนซักเลยคือเก่า
น้ำห้องน้ำแล้วไปใส่ลายใส่หน่อยเดียว
อย่ากระลุ่นมันเลย
มาแป้งนะ
หักน้องคือเก่าเลย
ใส่ขล้น
เอออย่ากระล้นยังว่า
ก็บ่ได้ขล้นตัวนี้ก็เงี่ยงให้เบิ่งแล้วมันเป็นน่ะนะโลก
ไปใส่น้
น่ะ
ผิดอีกแล้ว
ผิดอีกแล้ว
กระซังมันกระซังมันอุ้ยน้ำผสมตอน
ฮะเป็นคนเป็นคน
ปิ้งกินกับตำ
จ้ำเจ้าจ้ำขอยจ้ำมันก็เบิดนะน้ำสำนั่นโอ้ย
บวงไปใช้อีก
น่ะเห็นบอกบ่ได้ใส่น้ำจังซี่ได้
มันอันนั้นบ่ได้แต่แรก
เอามามาแป้งใส่กระปิ้งกันแล้วเหรอเนาะนี่เนาะมันจะหมดแล้ว
อีเพื่อน
ำต้องคนน่ะสั่งกันใส่น้ำมันเค็ม
บ่แล้วใส่ซองจองหนึ่งนอนนะบ่าว
รับปลาตายดิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย
ขอเองมาสั่นเถอะ
ยาดอกพี่น้องลาป้าตายมันบ่ได้เสียประกันภัยมัน
กลายเป็นฝนปลา
แม่นบอกผม
แต่ผู้ประกาศมื้อนี้ที่เนาะเสีย
เอามาฮอนนี้ก็ลำลาเพียงเท่านี้พี่น้องสิไปกินข้าวบ่แล้วบัดนี้
ขออนุญาตขอตัวไปกินแล้วพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆสุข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 บอล
เอามาดูมาส้มซองเมต้าน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ส่องประวานน้ำเด้อพี่น้อง
จ้าล่วงหน้าจ้า
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ในใจบ่